ครับเวฟ110i ท่อตรงนะ กดขันสตาร์ทไม่ลงนะครับ กดไม่ลง น้ำมันเครื่อง น่าจะเติมทีหลังนะครับ แจ้งว่าขี่แล้ว น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ก็น้ำมันเครื่องมาเติมทีหลัง ลูกน่าจะติด ถึงไหนไม่รู้ปลายก้านติดหรือว่าโคนก้านติด กดไม่ลงเลยเดี๋ยว หรือ เราก็มาดูความเสียหายกันนะครับว่าจะสึกหรอไปถึงไหนถึงก้านไหม ปลายก้านน่าจะต้องดูดสลักออก อยู่แล้ว ครับหมุนเข้าเหวี่ยงแล้วไม่ขยับเลยนะ เปลือง ปั๊มเปลืองปั่นปั๊มดียาง กดดีโซ่เราลิ้นไม่หมดนะครับห่างลิฟต์เลยเห็นไหมเนี่ยโซ่เราลิ้นยังดีนะไม่ต้องเปลี่ยนนะ แก้ไขที่ว่าก็ มันติดนะนี่ก็น้ำมันเครื่องมาเติมที่หลังนะครับเดี๋ยวรื้อเสื้อดูว่ามัน ที่มันล็อกอยู่เนี่ยมันเป็นด้วยอะไร ร่องรอยความเสียหายก็เห็นลูกสูบแล้วนะ นี่นะครับ ลองตอกออกมาขยับน่าจะฝืดนะครับ อันนี้เคาะไม่ออกนะเคาะออกแต่ว่า ออกยาก ปลายก้านติดนะ ไม่ขยับเลย ยางกิ้งต้องเปลี่ยนนะ โคนน่าจะไม่ติดนะครับน่าจะต้องดูดสลักออก ครับใช้ไม้นะครับใช้ไม้ตอกฝั่งนี้แล้วก็ไปตอกแง่ฝั่งโน้นนะออกนะครับ เสื้อออกมาแล้ว ครับร่องรอย ความเสียหายนะครับ ทีนี้ก็จะลำบากตรงที่เอาสลักออกนี่แหละ ต้องดูดนะ โคนไม่ติด ติดตัวนี้ ออกแล้วนะครับ น็อตขาดน็อตไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ แต่ก็ใช้ แก๊สลน หนักมากนะครับตัวนี้ติดเยอะ นี่นะ อันนี้มันไปเคาะไปอะไรไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องมาแต่ง ใช้หินเล็กๆนะแต่งอย่างที่เคย ดูคลิปเก่าๆนะ เอาสลักตัวดีๆมาแล้วก็มาแต่งปลายก้านเนี่ย ครับ ก็พักใหญ่นะกว่าจะแต่งได้นะ ก็ไม่มีอะไรคันนี้ โคนไม่ติด แต่งปลายใช้ได้นะ นี่ครับดึงออกมาแล้ว ค่อนข้างแน่นตอนแรกดึงมาฝั่งนี้ไม่มานะไม่มาเราก็พอมันเคลื่อนตัวมานิดนึงเราก็ไปปลดคลิปล็อกออกแล้วก็ถ้ามันดึงฝั่งนี้ไม่มา เราก็ไปดึงถอยหลังตัวนี้ก็หาซื้อไว้นะเผื่อมัน เราไม่ต้องไปทำเองเผื่อฉุกเฉินเราก็ทำได้นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับลูกสูบ เป็นไซส์ เสื้อสูบเนี่ยที่มัน ลูกสูบติดเนี่ยมันมาไซส์ standard อยู่นะกลับก็ได้มาเป็นไซส์1ไซส์25ก็ต้องเปลี่ยน ยางกลิ้งใหม่ เบิกสูตรนะครับ ก็พวกรถ 70,000 กว่าโลนี้ พวกโซ่เราลิ้นยางกลิ้งอะไรยังดีอยู่นะครับก็ เจ้าของไม่ดูแลเสียดาย ลูกสูบแหวนนะจริงรถ ถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องตรงเลยวิ่งได้มากกว่านี้เนาะเฟืองปั่นปั๊มอะไรยังดีอยู่เลยนะก็เลยไม่เปลี่ยนประหยัดให้ลูกค้าไป แล้วเปลี่ยนยางกลิ้งให้อย่างเดียวแล้วก็คว้าน เป็นอาร์ตกล่องดำนะครับ ไซส์1 ฝาสูบก็ทำแล้วนะเปลี่ยนซีลก้านวาล์วแท้สูง แล้วก็บดวาล์วใหม่วาล์วก็ยังเนี่ย70,000 โล เหลือเยอะนะครับวาล์วไม่รั่วด้วย ก็ทำความสะอาดใหม่บดใหม่ อันนี้ก็มารอประกอบนะครับ ประกอบก็ประกอบไปตาม ที่เคยประกอบมาไม่ถ่ายให้ดูแล้วเนาะเจ้าของรีบด้วยเดี๋ยวตอนเสร็จมาดูอีกที ปั๊มน้ำมันเครื่องเช็คแล้ว เอาน้ำมันเครื่องใส่ไปแล้วก็ สตาร์ท ก็ให้เฟืองหมุนแบบนี้นะหาสกุไลก็ได้มานี้แล้วก็สตาร์ทให้น้ำมันออกรูนี้นะเช็คไปเลยเนี่ย ขึ้นแน่นอนครับ ประกอบแหวนก็ แบบนี้นะ ปากแหวน ฝั่ง ID เข้านะก็เยื้องตามหลักเสื้อนะครับเนี่ย แหวนตัวบนกับตัวล่างก็เยื้องกันแหวนตัวบนก็เป็นทนความร้อนสูงก็ตัวที่เป็นเงาๆนะแหวนสีดำก็ไว้ตัวล่าง ปากแหวนกวาดน้ำมันก็นี่นะให้ห่างกันเอาไว้ด้าน ล่างนะครับเนี่ย จัดเรียงแบบนี้นะครับ เราไม่ค่อยมีปัญหานะ แล้วก็ ปลายก้านก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย แต่งเรียบร้อยแล้วก็ทีแรกมันเข้าไม่ได้นะนี่ก็เข้าได้แล้วนะครับ เราก็แต่งที่ก้านติดนะ แต่งเรียบร้อย นี่นะครับ พอดี ใส่ลูกสูบไปเรียบร้อยก็ชโลม ด้วยน้ำมันเครื่องนะครับใส่คลิปล็อกตรวจให้เรียบร้อย เสื้อสูบก็ชโลมน้ำมันเครื่อง ประกอบ เสื้อสูบ กับลูกสูบเช็คคลิปล็อก แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ประเก็น เดิมถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ปะเก็นฝาสูบก็ใช้ใหม่นะครับแล้วไม่ต้องทากาว ตั้งมาร์กก็ ขีดนี้นะครับ เห็นติ่งไหมแล้วก็ขีดนี้ แล้วก็อันนี้ที่เฟือง เราลิ้นเนี่ยก็ให้มันขนานมีขีดอยู่นะครับ สองขีดนี้ให้ขนานกับฝาสูบแล้วก็ขีดนี้ กับขีดติ่งที่แข้งนี้ให้ตรงกัน น้ำมันหยอดนะแล้วก็ไล่อากาศ ครับตึงแล้วนะครับ เช็ควาล์วก็จะเช็คที่ ไอดี ไอเสีย 0.10 ฟิลเลอร์นะครับ เท่ากัน ไอดี ไอเสีย ครอบวาล์วก็ ทากาวช่วงนี้นะ ถ้าเดิมๆมัน เปิดมาแล้วเนี่ยถ้ามันยังนุ่มอยู่ก็ทาแผ่วๆพอจะรั่วแถวช่วงตรงนี้นะครับ เรียบร้อย เปิดสวิตช์กุญแจ เช็คปั๊มน้ำมันเครื่องว่าขึ้นจากตรงนี้แล้วผมปิดฝาเลยนะปิดฝาครอบวาล์วเลยเราไม่เปิดเช็คตรงนี้แล้วพอเราเช็คตรงนี้ไปแล้ว ควันไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เป่ากองเดี๋ยวรีเซ็ตใหม่ เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งสูบติด